สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Elly อีกแล้วนะคะ กับวันพุธสีเขียว แต่เอ๊ะทำไม Kru Elly ใส่สีแดงไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ให้เรารู้ว่าวันพุธสีเขียว เด็กๆลืมไปหรือยัง เจ็ดวันเจ็ดสี เจ็ดวันเจ็ดสีลืมไปหรือยังคะ ยังไม่ลืมใช่ไหมคะ เรามาทบทวน เจ็ดวันเจ็ดสีกันก่อนนะคะ เริ่มเลยนะ หนึ่งวันอาทิตย์ สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคาร สีชมพู สี่วันพุธ สีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วงนะคะ อย่าลืม เจ็ดวันเจ็ดสีนะคะลูกค้า สำหรับเช้านี้นะคะ Kru Elly จะสอนเด็กๆนับเลข ลืมหรือยังกับการนับเลข เรามานับทีละสิบกันนะคะ เริ่มนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะคะสำหรับถ้าเราจะไม่ดูตัวเลขนะคะ เด็กๆกำมือขึ้นมาเลย นับไปพร้อมกับ Kru Elly เลยนะคะ เริ่มนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปเรามานับทีละห้ากัน เริ่มเลยนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก่งมากๆเลย นับทีละห้าผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไป มานับทีละสองนะคะสองถึงห้าสิบก็พอเนาะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ เยี่ยมมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนาะเราจะนับเลขทีละสองยังไม่คล่องกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกนับบ่อยๆนะคะ ต่อไปวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันนะคะ หรือเท่ากัน มาดูนะคะ เครื่องหมายแบบนี้เลขต้องเท่ากันถึงจะมีเครื่องหมายเท่ากับได้เขาเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับอย่างเช่นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งมีค่าเท่ากันนะคะก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้เลยเท่ากับนะคะต่อไปมาดูเครื่องหมายมากกว่า มากกว่ายังไงเห็นไหมคะ ปากอ้าปากกว้างๆเห็นไหมคะปากหันไปทางไหนเลขตัวนั้นย่อมมีค่ามากกว่านะคะนี่เครื่องหมายมากกว่าเราต้องเอามาให้ดูแบบสองอย่างเลยฝั่งนี้น้อยกว่าเห็นไหมคะมากกว่าน้อยกว่า มากกว่า เด็กๆอาจจะยังงงๆอยู่นะคะมาดูตัวเลขกัน อย่างเช่น ห้าสิบห้ากับห้าสิบสอง เป็นหลักสิบหลักสิบนะคะเด็กๆดูนะ หลักหน่วยด้านหลังหลักหน่วยด้านหลัง ข้างหน้ามีค่าห้าข้างหลังมีห้าค่าสองแสดงว่าห้ามากกว่าสองอยู่แล้วเลขด้านหน้าเท่ากันนะคะลูกห้ากับสองเลขด้านหน้าเยอะกว่าอยู่แล้วห้าสิบห้ากับห้าสิบสอง ห้าสิบห้ามากกว่าเห็นไหมคะมากกว่าก็อ้าปากเอาแหลมๆจิ้มมาฝั่งห้าสิบสองเลยส่วนตัวเองปากกว้างเห็นไหมคะถ้าปากหันไปทางไหนเลขตรงนี้จะมีค่ามากกว่าเสมอเลยนะคะต่อไปมาดู ห้าสิบหกกับห้าสิบหกเป็นไงเป็นไงคะเท่ากันนั่นเองนะคะก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปแบบนี้นะคะต่อไป หกสิบกับห้าสิบแปด หกสิบอะต้องมากอยู่แล้วใช่ไหมคะสังเกตดูจากปากที่อ้าปากอ้าไปทางไหนเลขนั้นจะมีค่ามากที่สุดเลยนะคะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ Kru Elly นะคะฝากเดี๋ยวเนาะเอาเล่มนี้ก่อนฝากใบงานสองใบนะคะฝากใบงานสองใบให้เด็กทำที่บ้านดูนะคะหน่วยที่เก้าเรื่องที่สามประโยชน์ของบ้านบ้านมีประโยชน์ยังไงนะคะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยบ้านเอ่อป้องกันภัยบ้านป้องกันฝนป้องกันลมป้องกันหนาวป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยในบ้านนะคะอยู่ในบ้านแล้วปลอดภัยนะคะฝนตกก็ไม่เปียกด้วยลมหนาวมาก็ไม่หนาวอบอุ่นเลยใช่ไหมคะเด็กๆดูนะคะให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะในแผ่นนี้แล้วก็ แผ่นที่สองเหมือนกันเลยค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปนะคะ ฝากงานไว้สองแผ่นนะคะ แล้วก็ หนังสือ ร่องรอยการเรียนรู้นะคะ หน้าที่สิบสามค่ะ หน้าที่สิบสาม ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ และหาคำตอบเลย อันนี้เขาบอกว่าลูกศรชี้ข้างบนเห็นไหมคะ ข้างบนหลังคา จะเป็นรูปไหน สังเกตดูดีๆ สังเกตมีปล่องไฟมีสีอะไร มาดูข้อที่ถูกต้องแล้วก็วงกลม ด้านนี้ก็เหมือนกัน รูปแบบนี้อยู่ตรงไหน แล้ววงกลม ลูกศร ลูกศรชี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ลูกศรชี้ด้านหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็ด้านหน้า ด้านหน้านะคะ มันคือส่วนไหนของบ้าน ต่อไปข้อที่สี่ ลูกศรชี้ด้านหลังของบ้านนะคะ หาคำตอบให้ถูกต้อง ต่อไป ศิลปะของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ นะคะ กาวนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แผ่นนี้ไม่แผ่นนี้ไม่ต้องเขียนชื่อนะคะ เห็นไหมคะ มีบ้านกี่หลังคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลัง เด็กๆตัดเลยนะคะ ตัดบ้านตัวบ้านแล้วก็หลังคา แล้วนำมาติดนะคะ ในกระดาษ เอ สี่ นี้นะคะ ติดเป็นบ้านเป็นหลัง แล้วตกแต่งเด็กๆวาดต้นไม้ วาดถนน วาดคน วาดรถ วาดสัตว์เลี้ยงได้หมดเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วติดบ้านเป็นหลังเป็นหลัง เป็นหมู่บ้านของเด็กๆเลย แล้วค่อยเด็กๆค่อยเขียนชื่อทางด้านหลังกระดาษ เอ สี่ เลยนะคะ พอลี่ฝากงานศิลปะไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จบลงแล้ว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย